สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเรวดี ล้วนพฤกษ์จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรื่องมาตราเกย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอธิบายความหมายมาตราเกยได้ สอง นักเรียนเขียนคำในมาตราเกยได้ สาม นักเรียนมีมารยาทในการฟัง การอ่าน และการเขียน มาตราเกย มาตราเกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูภาพ แล้วให้นักเรียนบอกคำที่มีมาตราเกยเป็นตัวสะกดนะคะ อ่า นักเรียนดูภาพสิคะ ภาพนี้คือภาพอะไร ภาพนี้คือสร้อยนะคะ เรามาสะกดคำว่าสร้อยสิคะ สอ รอ อ ยอ สอย ไม้โท สร้อย นักเรียนดูภาพต่อไปสิคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพนี้ก็คือ กล้วย คราวนี้นักเรียนลองสะกดคำว่ากล้วยสิคะ ก ล อ อัว ยอ กลวย ไม้โท กล้วย ภาพต่อไปคือภาพอะไรคะนักเรียน อย่าลืมนะคะ ต้องมาตราเกยเป็นตัวสะกดนะคะ ภาพนี้ก็คือถ้วย สะกดคำว่าถ้วยสิคะ ถอ อัว ยอ ถวย ไม้โท ถ้วย ภาพต่อไปคืออะไรคะ นักเรียนรู้จักกันดีอยู่แล้วภาพนี้ ภาพนี้ก็คือมวย สะกดมวยสิคะ มอ อัว ยอ มวย ภาพต่อไปคือ อะไรคะนักเรียนเคยเห็นไหมคะ ภาพนี้ก็คือป้ายนั่นเอง สะกดป้ายสิคะ ปอ อา ยอ ปาย ไม้โท ป้าย ภาพต่อไปคือ อ้อย สะกดคำว่าอ้อยสิคะลูก อ อ ยอ อย ไม้โท อ้อย คราวนี้นักเรียนลองมาดูคำที่นักเรียนทายจากภาพสิคะ จะสังเกตได้ว่าคำที่ได้จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดหมดเลย แม้ว่าพยัญชนะต้นจะแตกต่างกัน สระจะแตกต่างกันออกไป แต่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกัน จากบทเรียนนี้สรุปได้ว่า มาตราเกยเป็นคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว เช่น เนย ใบเตย ได้ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูใบงานที่ครูมอบหมายให้นะคะ ให้นักเรียนหาคำในมาตราเกย เติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ ครูหวังว่านักเรียนคงทำใบงานได้นะคะ และทำอย่างมีความสุขด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ